สวัสดีค่ะ ยิ่งกว่านินจาก็คือน้องลิซ่าของเรานี่แหละค่ะ หลังจากที่มีคนเห็นน้องเนี่ยกลับมาอีกครั้งที่ไทยนะคะ พร้อมร่วมฉลองวันเกิดของคุณแม่ท่ามกลางเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่สนิท ล่าสุดก็มีแฟนๆ เห็นน้องไปเที่ยวพักผ่อนที่พัทยาด้วย แต่จริงๆก็ถือว่าดีแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าน้องบินกลับมาทั้งทีเนี่ยก็คือน้องมาพักผ่อนส่วนตัวนะคะ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยแล้วก็ความเป็นส่วนตัวแฟนๆ อย่างเราก็ต้องเคารพน้องแล้วก็ครอบครัวน้องด้วย จะมีก็แต่ความสงสัยสักนิดสักหน่อยเท่านั้นล่ะค่ะ ว่าสรุปแล้วเนี่ยตอนนี้น้องอยู่ที่ไหนกันแน่ เหตุก็เพราะว่าตั้งแต่บิน private jet ส่วนตัวแล้วเนี่ยแอคไฟบินเอยแฟนคลับเอยก็คือไม่สามารถติดตามได้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ แต่แต่แต่วันนี้เองค่ะเมื่อก่อนเที่ยงน้องได้มาโพสต์รูปลง account แมวเซเลบนะ ที่มียอดผู้ติดตามเกิน สอง ล้านคนไปแล้วเนี่ย พร้อมด้วย สาม สมาชิกแห่ง L Family อันได้แก่พี่ลีโอ น้องลูอีทแล้วก็น้องเลโก้นะคะ ที่ตอนนี้ไซส์คือเออเริ่มแซงพี่ลีโอไปแล้วนะ พร้อมแคปชั่นนะคะว่า Mommy don't go ประหนึ่งบอกแม่ว่าแม่อย่าไปนะ ว่าแต่คุณแม่ของเด็กๆจะไปไหนเหรอคะเนี่ย ใช้งาน Met Gala หรือเปล่าคะ เพราะว่าตอนนี้แฟนๆเริ่มจุดเทียนภาวนาสวดมนต์อ้อนวอนกันแล้วนะ เพราะว่าพวกเราอยากเห็นน้องไปโผล่งานพรมแดงที่นิวยอร์กสักครั้งหนึ่ง แต่ก็นั่นล่ะค่ะ ล่าสุดก็คือมันยังไม่มีการยืนยันหรือ confirm อะไรออกมาเลยนะคะ จากทางงานด้วย ก็เลยแบบ ห้าสิบห้าสิบ อะทุกคน ใครหวังเยอะก็คือต้องแอบเผื่อใจไว้บ้างนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเพราะชีวิตอยู่กับความหวังอยู่แล้วเนี่ย ก็มาร่วมภาวนาขอให้น้องได้ไปเฉิดฉายในงานพรมแดนสักครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ โลกโซเชียลก็จะได้ครึกครื้นนะคะ แล้วก็จะได้ไม่เงียบเหงากันเนาะไอยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอมาอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันนะคะทุกคน ยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ